กุ๊บกิ๊บแต่งตัวชิวๆมองไม่มีเบื่อ ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวมากความสามารถอีกหนึ่งคนสำหรับสาวกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ภรรยาสาวสวยของบี้ทัศภาค ด้วยความที่เจ้าตัวนั้นโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานหลายปีทำให้เจ้าตัวมีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และถึงแม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะกลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้ว แต่ก็ยังคงความสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน มีแต่ทวีคูณความสวยแซ่บยิ่งขึ้น ถือเป็นอีกหนึ่งคนที่ดูแลตัวเองดีมาก แถมทุกครั้งที่สาวกุ๊บกิ๊บออกมาโพสต์ภาพใน IG ก็มักจะเรียกยอดไลค์และคำชมจากบรรดาแฟนคลับได้อย่างถล่มทลายเลยทีเดียว ล่าสุดทำเอาแฟนๆต้องร้องว้าวไปตามๆกัน เมื่อกุ๊บกิ๊บได้ออกมาโพสต์ภาพในลุคชิลๆมองไม่มีเบื่อ โดยเจ้าตัวระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Home ดึงหน้าพี่ไม่ชอบ แต่ถ้าดึงไปกอดพี่ไม่ว่า งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาชมกันอย่างไม่ขาดปาก